เมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา สถานที่ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับการประสานจากบริษัท Green Carbon Inc. จากประเทศญี่ปุ่น ผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และผู้แทนบริษัทซิมเมอร์มาน จำกัด เพื่อขอเข้ามาชี้แจงทำความเข้าใจการเปิดตัวโครงการนาข้าว 1.5 ล้านเฮกตาร์ ทั้ง 3 องค์กรได้ชี้แจงทำความเข้าใจและสร้างความมั่นใจในการเข้าร่วมโครงการ โดยให้สภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมการดำเนินโครงการดังกล่าวในการขับเคลื่อนแนวทางเกษตรกรรมที่ยั่งยืนและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรไทยและเป็นแบบอย่างให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะโมเดลของประเทศ โดยกลไกเครดิตร่วม Joint Crediting Mechanism JCM เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่นที่มุ่งเน้นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านการสนับสนุนทางการเงินและเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำจากญี่ปุ่น และลงพื้นที่นาข้าว อำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อศึกษาบริบทพื้นที่เบื้องต้น ในวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา สมาชิกสภาเกษตรกรและเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาลงพื้นที่เพื่อศึกษาบริบทพื้นที่เบื้องต้น ศึกษาการเข้าร่วมโครงการซื้อขายคาร์บอนเครดิตด้านนาข้าว ลดก๊าซมีเทนเป็นศูนย์ ร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร บริเวณตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อนำไปกำหนดโมเดลสำหรับการนำร่องคาร์บอนเครดิตของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป